สวัสดีครับ สรุปมติของที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ UN General Assembly เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา เกี่ยวกับการเรียกร้องให้รัสเซียถอนทหารออกจากยูเครนทันที โดยมี 3 กลุ่มหลักคือ เห็นด้วยกับมติ 93 ประเทศ สนับสนุนให้รัสเซียถอนทหาร รวมถึงประเทศสำคัญอย่างฝรั่งเศส แคนาดา ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และไทย งดออกเสียง 65 ประเทศ ไม่โหวตเห็นด้วยหรือคัดค้าน เช่น จีน อิหร่าน อินเดีย ซาอุดิอาระเบีย ไม่เห็นด้วยกับ 18 ประเทศ คัดค้านการเรียกร้องให้รัสเซียถอนทหาร รวมถึงรัสเซีย สหรัฐอเมริกา เกาหลีเหนือ เบลารุส อิสราเอล ฮังการี ซูดาน อิหร่าน และบางประเทศในแอฟริกา การวิเคราะห์แนวโน้มและทิศทางของสหรัฐอเมริกาต่อรัสเซีย 1. สหรัฐอาจเปลี่ยนนโยบายบางอย่างเกี่ยวกับรัสเซีย การที่สหรัฐเลือกไม่เห็นด้วยกับมติ UN นี้ สะท้อนถึงความเป็นไปได้ที่รัฐบาลสหรัฐอาจปรับเปลี่ยนท่าทีต่อสงครามยูเครน ไม่สนับสนุนยูเครนต่ออย่างเต็มที่เหมือนช่วงแรก อาจเป็นเพราะแรงกดดันภายในประเทศเกี่ยวกับงบประมาณที่ใช้ช่วยเหลือยูเครน อาจเป็นสัญญาณของการเปิดทางให้เกิด ข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครน 2. แนวโน้มการสร้างขั้วอำนาจใหม่ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย หากสหรัฐและรัสเซียไม่มีข้อตกลงร่วมกัน อาจส่งผลต่อความสมดุลของอำนาจโลก อาจมีข้อตกลงลับเพื่อแบ่งเขตอิทธิพล เช่น รัสเซียคุมยุโรปตะวันออก ส่วนสหรัฐหันไปโฟกัสกับจีนในเอเชีย ถ้าเป็นเช่นนี้ยุโรปอาจจะต้องพึ่งพาตนเองมากขึ้น และนาโต้อาจเผชิญปัญหาความเป็นเอกภาพ 3. ความเป็นไปได้ของสงครามโลกครั้งที่ 3 หากสหรัฐและรัสเซียเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น อาจลดโอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ในระยะสั้น แต่หากข้อตกลงระหว่างสหรัฐรัสเซียทำให้จีนรู้สึกว่าถูกโดดเดี่ยว อาจทำให้จีนต้องเคลื่อนไหวทางทหารเช่น กรณีไต้หวันมีโอกาสที่ยุโรปจะต้องเผชิญสงครามเอง โดยไม่มีสหรัฐช่วยแบบเต็มที่ ความขัดแย้งที่เสี่ยงจะขยายวง เช่น ตะวันออกกลาง อิสราเอล อิหร่าน ไต้หวัน จีน และคาบสมุทรเกาหลี คาดการณ์โอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 จากสถานการณ์โลกปัจจุบันมีโอกาสประมาณ 50-65% ที่ความขัดแย้งขนาดใหญ่จะเกิดขึ้นในทศวรรษนี้ ขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้ การเมืองภายในของสหรัฐอาจเลือกจะสนับสนุนสงครามต่อหรือถอนตัว ท่าทีของยุโรปต่อรัสเซีย ความสัมพันธ์ระหว่างจีนรัสเซียและจีนสหรัฐ ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง โดยสรุป สหรัฐอาจเริ่มเปลี่ยนท่าทีจากการสนับสนุนยูเครนแบบเต็มตัว ไปสู่แนวทางที่เปิดทางให้รัสเซียมีบทบาทมากขึ้น ซึ่งจะมีผลกระทบต่อยุโรป และอาจทำให้จีนต้องเร่งเคลื่อนไหวในเอเชีย หากจีนตัดสินใจใช้กำลังทางทหารกับไต้หวัน หรือขยายอิทธิพลไปยังแปซิฟิกตะวันออก โอกาสของสงครามโลกครั้งที่ 3 ก็อาจเพิ่มสูงขึ้น สวัสดีครับ วิทยนัยรายงานข่าว